ไปติดตามกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติกันต่อค่ะ จิตอาสาพระราชทานหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสา ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยจำนวน 10 นาย ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ และประชาชนจิตอาสาดำเนินการทำความสะอาด เก็บกวาดเศษหญ้า ใบไม้ ขยะ โดยรอบศูนย์พักพิง ร่วมใจอุ่นไอรักเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีทัศนียภาพที่ร่มรื่น สวยงาม โดยมีนายวิชวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธี ณ ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก ตำบลมะลวน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ